ผมไม่พวกคุณ80 คนอะ
ตู้เรียกอะไรตู้
โอเคครับเข้าใจครับ
1152ครับน้อง
ไอ้มีคุยไอ้ตอน15เสร็จแล้วเป็นไงนะ
แล้ว
50อะ
พอได้บูปิน15ใบจบแล้วคือ story จบชัวร์เลยใช่ไหมครับ
ก็ชัวร์ชัวร์ครับงั้นก็
เลขอะไรเลขอะไร
ผมต่อให้ขนาดนี้ผมขอเหล็กคนละ50,000แล้วกันแก๊งละ ก็ตีเป็นเงินประมาณล้านล้านกว่า
เหล็ก50,000อันนี้คือต่อรองได้ไหมครับ
โอ้โหต่ออีกก่อนล่าสุดผมเรียก
เลขอะไร
เรียกแก๊งไป8 ล้านอ่ะนี่ผมเรียกแก๊งสองแก๊ง
เลขอะไรเลขอะไร
152พี่ชาย
ไม่มี
เนี่ยฟอร์มเด็กเดินไงเอาข้าวมาให้พี่ดีมากน้อง
อย่าทะลึ่งไอ้ตู้เดี๋ยวแกมึงจะแตกลายต่อไปอ่ะ
โอ้โห พี่ใหญ่ได้ยินนะสงสัยต้องเป็น31สงสัยต้อง31
นี่คือขิงก่อนนะประเด็น
นั่นไง นั่นไงจะตีแก๊งแตก
โอเคครับเป็นก็เป็นตกลงตามที่อาตู้บอกเลยครับแต่ว่าเริ่มเมื่อไหร่ครับ
แล้ว ก็เริ่มเนี่ยผมบอกในทวิตปุ๊บก็เริ่มเลยก็ได้ครับ เพราะว่าแค่นี้ผมก็ต่อให้มากพอแล้วอะ ทั้งสลับคน
ก็เรื่องชุดของลูกี้ให้ใส่ชุดโตเลย
ลูกี้ให้ใส่ชุดโตเลยครับหรือว่าจะโตไปใส่ลูกี้ก็ได้ครับแล้วแต่เลยครับ
อ๋อลูกี้ยังไม่ได้ลงสูตรครับ
ลูกี้ยังไม่ได้ลงสูตร
งั้นลูกี้ไปใส่โตเลยครับสูตรนะสูตรขอเป็นสูตร
สภาน่าจะได้ใช่ไหมครับสภา
ได้ครับถ้าข้อตกลงแล้วทั้งสองฝั่งสามฝั่งนี่เข้าใจตรงกันผมว่าไม่มีปัญหาครับ คือ NTR อนุญาตให้ลูกี้ใส่ชุดโตนะครับในการ
ครับครับครับ
ใช่ครับใช่
ครับไม่มีปัญหา
ใส่ชุดโตดีกว่าไม่งง
ครับผม
อันนี้จะไม่มีการอุ้มอาวุธหายถูกต้องไหมครับ
สภามันบอกมันคุยได้ป่ะเรื่องอุ้มไม่อุ้มอาวุธหายอ่ะหรือว่ามันห้ามเตรียม
อันนี้อยู่ที่ NTR แล้วครับ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับเอาแค่บูแดง
อ๋อโอเคครับสภารับรู้นะครับ
ครับผมทั้งหมด15ใบนะครับ
ครับผม
แต่ถ้ามันเหลี่ยมมาคนขึ้นผมขอแม่งหายหมดทั้งแก๊งเลยได้ป่ะพี่หาย
ได้ครับผม
อุ้ยสภา
ถ้าครับแล้ว
นะ
ถ้าเจอเกษียณไม่ได้นี่มีแต่บูแดงใช่ไหมครับที่หายครับ
ตอดหุบปาก ขอยืมตัวเสียไม่ได้10 คนได้เปล่าตัว จะได้เป็น50
เอาจริงๆผมคนเยอะก็จริงนะแต่ว่าไม่มีอาวุธอะ
แต่เราสลับคนนี่ใช่ไหมเราไม่ได้สลับคนหรอถ้าเราไม่ได้สลับคน
ไม่ครับ
เขาไม่ได้สลับ
ไม่ได้สลับหรอ
พูดกันแบบตรงเลยว่าอาวุธไม่ถึงครึ่งครับ
ไอ้ดอยสรุปสลับหรือไม่สลับ
สลับ
นั่น น้องผมไม่โกหกด้วย
สลับอะไรนะครับ
สลับคนฝั่งพวกผมไม่ได้สลับคนนะครับมีแค่เปลี่ยนเอาคนที่เขาไม่ว่างเข้ามาออกไปเฉยๆครับแล้วก็เอาคนที่ว่างเข้ามาแทนแต่ว่าคนที่ว่างเนี่ยก็ไม่มีอาวุธ
เสียงอะไรอ่ะเสียงนิโม่ป่ะ
ใช่ครับตอนนี้ทางแก๊งมีไม่ถึง15อันเลยครับมีแค่10 อัน
ผมพูดเล่นครับเรื่องที่เราเสียไม่ได้มาผมหยอกเล่นน่ะแค่นั้นแหละ
เราเห็นคนที่ใส่หมวกอันนั้นป่ะหมวก หมีป่ะ
ครับมันก็เรียบร้อยแล้วเนาะไปได้ไปเตรียม
ใช่ใช่
ครับขอบคุณ
มาครับ
ขอบคุณมากครับไป
โอเคทุกคนรับทราบข้อตกลงกันนะครับ
ดูดิ
ครับผม
โอเคครับ
เหมือนไป
อันนี้ใส่ชุด
เหมือนไปเล่นอยู่ในกองทัพแม่งอ่ะโคตรเยอะเลย
โอ้โหทำไมโคตรเยอะเลยอะ
รอยเฮียอะไรนะพี่
ผมขอฝาก
80ด้วย
ครับ
อะไรเอ่ย
พี่เอก
แต่ถ้าผมสมมติง่ายๆนะถ้าผมมีตอนภูมิใจแค่นั้นแหละ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
ไหวหมดทุกตัว
พี่ตู้บู15ใบนี่คือ ถ้าแบบว่าเขาพกบูคนหนึ่งสองใบอย่างเงี้ย
ทำไงอ่ะไอ้ขวัญถ้าอย่างเงี้ย
ก็
นับคนนับคน
นับคนนับเป็นคนไง
อ๋อนับเป็นคนใช่ไหมครับอาตู้
ใช่ครับหนึ่ง
เออหนึ่งเออ
หนึ่งเออ
15กล่อง
เฉพาะแค่คนมีอาวุธนะ
แอบขอเบอร์หน่อยดิพี่
ครับครับครับ
57409ครับตาจี
อะไรนะพี่
ผม
57409
เนี่ยนายกมันอยู่เนี่ยยืน
นี่ครับ
ติดต่อเลยครับ
ค่อยไปซื้อใหม่เอา
หยอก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 
ใช่ค่อยมาขอใหม่ไง
ป้าเพื่อน
ฮะ
ป้าทำอะไรอ่ะซื้อเพลงเหรอ
ไม่
โชคดีครับ เตรียมตัว
ไม่เงย
ตามเรื่อง
จะไหวปะวะ
เห็นผมส่งข้อความไปไหม
ฮัลโหลพี่ไห่ถ้าไม่ไหวผมขอ
รู้ไหมผมพิมพ์ว่าอะไร
ขอเจรจาอีกรอบนั้น80มันก็เยอะอยู่นะ
เข้าใจครับก็เดี๋ยว
ใช่
ผมขอเพิ่ม
ลองดูก่อนก็ได้ครับ
ต้อง
แต่เมม
เจรจาใหม่อีกรอบหนึ่งอะถ้า
อย่างนั้นแล้ว จะได้จำง่าย
เขาเพราะว่าเขาก็เหลี่ยมสลับคนอ่ะใช่
เขา
มันมีคนจากคาเมรอนเก่าเข้ามา
คนไม่ว่างเขาก็สลับอยู่ดีป่ะพี่
พี่ไห่
เพราะตอนแรกเขาบอกผมว่าเขามีอาวุธ7-8 ชิ้นแล้วอีกแก๊งนึงมี5-6 ชิ้น ผมก็เลยบอกเอองั้นไม่เป็นไรงั้นเอา40มารวม40ไปเลย มันง่ายกว่า แล้วผมก็เพิ่งมารู้จักน้องว่าเขาอะสลับคนออก
ใช่เพราะผมดูรายชื่อไงมันมีคนที่
เข้ามา
รู้สึกมีแต่ผมดูได้ไหมมันแป๊บนึงนะไอ้สำเราบอก
แค่ 80ถึงว่าเป็นหมัดเปล่า แค่พวกผมล้มเขาก็อุ้มผมไปได้
ว่าจริงๆเขาก็
นี่มีแค่พี่คนเดียวที่สลับมา
เขามีคนเดียวนะที่
นั่นแหละ
ที่ผมเห็นนะครับ
มีคนเดียว
สลับเข้ามาครับ
วาสนาได้กินในแฮมเบอร์เกอร์ไอ้เหี้ย
โอเคแก้แค่นั้นแหละ
ครับผมมันมีคนเดียวครับที่สลับเข้ามาครับ
ใช่ใช่มีคนเดียวมาช่วยน้อง
80เมืองแตกแน่ละมึงทีเนี้ย
จริงมันนี้วีก็บอกอยู่ว่าน่าจะระเบิด
80
ไอพีบอกแล้วเพิ่งเปิด850ดาวเลยแหละ
จะไม่ได้แจกข้าว
ถือว่า test
ถือว่าเป็นการทดลอง
ถูก
บัตรฝั่งพี่โคตรเยอะเอาจริง
โอ้พี่ผมหมด
ประโยชน์
ถือว่าเป็นการ
อีกแล้ว
น่า
เยอะเยอะเยอะ
ฝั่งลูก
test ให้ไงรอ patch บ้างไง
600,000ได้
test ให้
เขาบอกมีวุฒิ5 ชิ้นฝั่งเดียว
ตู้คาดว่าจะ
ผมไม่แจกตลอดนะ
ไฟสัก
ไม่รู้ว่าจะกูมาหายไปเลย
ไฟอะไรนะ
หรอกมัน
น่าจะเริ่มสักกี่โมง
เวลา reset
เนี่ยเดี๋ยวผมก็น่าจะเริ่มแล้วครับ
ได้ครับ
รอเขาไปเปลี่ยนชุดเราผมไป
โอเคครับ
ฟังผมก็เริ่มน่าจะพร้อมแล้ว
ครับตู้
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
40 40
ตำรวจอีกอะ
เจอกันในไฟน้อง
120สภาย40
บึ้มบั้มซัมเบ้
ตู้ผมขวาน3แล้วตู้
section นั้นอะ
ไม่เป็นไรครับลุง
ตู้ผมขวาน3แล้ว
ไม่ถ้าผมเอาพี่ชายผมดีกว่าถูกไหมพี่ชาย
ไหนเอาเป็น10 คนได้ไม่ได้หรอ
พี่ชายผมตึงมากเนี่ย5 ล้านเมื่อไหร่จ่ายอ่ะพี่ต๊อด
ชาติหน้าตอนบ่ายๆเด้อ
โอ้โหแรง
หยอกหยอกหยอก
เลยเขามีแค่นี้หรอคนอื่นทำอะไรกันอยู่วันนี้เขามีแค่นี้หรอ
ปะเราพร้อมแล้วใช่ปะ
ส้มยังตู้มากล่องส้มก่อนตู้มีกล่องส้มยัง
ไม่มี152โอ้โหมึงดูมันดิไอ้เหี้ย50อ่ะมันจะในสภา
เอ้ยแป๊บนึงนะตรงเนี้ยใครแปลงพวกอีกสักคนละอันดิพี่เอกก็ได้พี่เอก
กูมีสองอันกูมีสองอัน
ไม่ต้อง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 มันมีหมดทุกคนแล้วในรถกูอ่ะ
62
ใครได้เคสช่างครับ
ครับไหว
แล้วสวัสดีครับ กลับมาแล้วฮัลโหลครับ
พี่แฟกนี่มาพี่แฟกพี่แฟก
อ้าว
วางเมื่อไหร่อ่ะ
มาแล้วตอติไปไหนเนี่ยได้ยินเสียงตอติ
นี่ไงข้างๆพี่อ่ะเขาเปลี่ยนตรงผม
แอม
มองไม่เห็นนะต้องวิ่งเข้าไปใหม่
พี่แฟกว่างเมื่อไหร่อ่ะผมอยากไอเนี้ยเรื่องรถอ่ะขนาดดูไว้ยังบอกเลย M8 โคตรกากเลย
จริงพี่
ดูไว้
โอ้ยเดี๋ยวมึงค่อยนี่เดี๋ยวกูมาเข้ามาแป๊บเดียว
ได้พี่แฟกแก้ให้แค่นั้นแหละ
ฮัลโหลครับพี่แฟกพี่แฟกครับแก้ให้น้องผมหน่อยได้ไหมครับ น้องผมมีตอรี่มันต้องอันนี้นะครับพี่
ได้ไม่ได้แก้ตอนนี้ดราม่าเนี่ย
อุ้ยโดนไอ้เหี้ย
แต่ว่าคุยเรื่องความลับด้วยนะไม่ได้หมดเลยนะอีดงอีดอกไม่เอานะ
เอ้ยยังไม่ต้องบัฟก็ได้
ก็เอาแค่คอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเขาบัฟเรามากลัวเราบัฟกลับแล้วกลายเป็นหลุดไง
รวมเอ้ยเดี๋ยวขอคุยกับเขาแป๊บนึงฮัลโหลครับฮัลโหลขอคุยกับหัวแก๊งหน่อยได้ไหมถ้าสมมติ ผมคือผมมันไม่อยากให้มันมีดราม่าเอางี้ดีกว่าถ้าคุณหลุดผมหลุดเรามาคุยกันดีกว่าง่ายๆมันจะได้ไม่ต้องมีดราม่าด้วยโอเคไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เพราะว่ามันมีต้องมีอารมณ์อยู่แล้วแหละทุกคนอ่ะงั้นเราเป็นอย่างนี้ดีกว่าผมหลุดคุณหลุดเราคุยกันให้รู้เรื่องสองฝ่ายดีกว่าจะได้ไม่ต้องมีใบทั้งคู่โอเคไหมครับ
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับนั่นตามมา
ก็รถประมูล
ไอแดงมายังอ่ะ
เอาที่แปะให้กูไหม
ไม่แต่ถ้ามึงโอนรถตัวมึงจะบักจูนนะเว้ย
ไอแดงแข่งนะ
อย่าเพิ่งว่ากันเรื่องพอแดงอ่ะรอให้ไปแดงเข้ามาเลย
หมายถึงแดงมันจะเข้ามาโอนรถให้
ไม่ดอก4 ทุ่มมันก็มาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้เรื่อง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 
แต่4 ทุ่มก็มาแล้ว
ฟังไอ้ตู้ก่อน
มึงฟังนะเว้ยเล่นเหมือนที่เล่นโอเวอร์นะเว้ยเพื่อนล้มข้างหน้ามึงอุ้มเพื่อนไปชุบข้างหลังนะเว้ยแล้วก็อย่าลืมอุ้มศพมันมาข้างหลังด้วยมันจะได้ดี
แล้วถ้าอุ้มเขา
ไม่เพราะว่าถ้าเรา
ถ้าไม่ได้ทะลวงขึ้นไปสูงๆเลยนะเว้ยอย่างนั้นข้างหลังไม่ต้องวิ่งวนนะไม่ฟังก่อนไม่ต้องวิ่งวนนะเว้ยถ้าจะไฟก็คือวิ่งชนไปเลยนะเว้ยถ้าวิ่งวนมันเสียจังหวะเว้ยไม้นำนะวิ่งไม่ต้องวิ่งวนนะวิ่งชนอย่างเดียวเลยนะคนที่มีปืนก็นั่งอยู่บนรถยิงคอยยิงตัดจังหวะเพื่อนตอนเพื่อนชุบกับตอนที่มันจะมีเพื่อนใกล้ตายอะไรเงี้ย
นับปืน
ไม่แล้ว
ปืนก่อนไหมรอบ
ปืนสองขาตายเลยไหมเนี่ย
ผมถือปืนอยู่ผมถือปืน
อันนี้มีใครถือปืนมายืนบน
ไม่แยกปืนก่อนได้ปะมันเพิ่มเยอะเกินนะลองดู
ผมถือปืนกับไม้
แยกออกไปตัวนู้นไหมล่ะถือปืนกับไม้เหมือนกัน
เขามีประมาณ50-60 คน
ขอดูปืนหน่อยมานี่หน่อย ไม่เยอะนิดเดียวเอง10
พี่โรดี้ได้ไหมเหรอ โรดี้ด้วยนะโรดี้ยังไม่ได้มา
แต่มีแดงมีใครมีแดง
พี่บูม
แดงพี่บูม
ปืนอีกสอง
นาดาว
14เอง เพราะคนที่เรามีปืนมันออกไปแล้วไง
14 คนแล้วถ้าเล่น14 คนเลยอ่ะมันจะ
ไม่ก็ไม่ต้องเล่น14ไงก็ให้พี่
เราต้องมีลงไปแล้วเว้ย
ปืนตายไปเลยปืนหนึ่งมันยิงไกลนี่ ก็ให้พวกปืนหนึ่งช่วยยิงอย่างเดียวช่วยยิงก่อนแล้วค่อยลงมาเล่นทีหลังละกันโอเคป่ะ
ไม่เอางี้เลยไม่ได้
ให้พี่แฮป
ฟิกมาเลยว่าใครปืนตายไปเลยหนึ่งคน
ไอเจมกับพี่แฮปว่าต้องปืนตายนะเว้ย
รอยิงชุบเพื่อนคือห้ามลงรถเลยอ่ะ
ได้
ต้องยิงช่วยขัดนะเว้ย ไม่ไหวนะมัน50 คนอ่ะกูไปดูมาแล้วมันจะ
ต้องอุ้มเพื่อนเลยนะเว้ยมันเขามีหมัดเปล่า
ปืนสองเปิดล้อ
ไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ
ยิงล้อตัดล้ออย่าลืมล็อกรถไม่ให้อย่าทำรถหลุดนะเว้ย
พรมแดงอ่ะสำคัญมาก
รถล็อกรถก่อนตีเลยนะทุกไฟอ่ะล็อกไปเลย
มาคุยตรงนี้ดิมาคุยตรงนี้
ล็อกรถไปแล้วนะใครไปอยู่ตรงนั้นมา
ใครอยู่ขวาน่ะไอแบร์ใครอะใครแบร์หรือใครขวาสุดอ่ะ
ได้ใจเบิร์น
เรียนมาดิมันไม่ฟังไง คุยเรื่องไอ้นี่ไปด้วยนะเธอเรื่องบัฟอ่ะ
ล็อกรถด้วยนะเว้ย
500 โลกับ120 โลเยอะมาก
ได้หรอ
ไอ้เหี้ยโดน500 โลบัฟนี่ ช็อตโดนอุ้มอ่ะ120 โล
เรารถแล้วใช่ปะ
ล็อกละไม่เอาออติมัสไทม์ออกมาเลยเหรอ
เพื่อนรอแลนขาวนะคนอื่น
แคบแคบ
อุ้ยเฮีย
เขามีซุปเปอร์คาร์อยู่นะ
เพื่อนเรียกเราด่วนๆแล้วน่าจะใส่กันแล้วป้าข้างหน้าใส่กันแล้ว
โอ้กระตุกกระตุกจัด
อุ้ยเฮ้ยแหลกว่ะ
พี่เขาจะบัฟแล้วตกน้ำนะ
เฮ้ยลงทำไมอ่ะมา มาโซนไปดันขึ้นไป
อยู่แค่ของเรา
NTR ดันขึ้นไปข้างหน้าหน่อย NTR ดันขึ้นไปข้างหน้าหน่อย NTR ดันขึ้นไปข้างหน้า
โฟกัสบีเอ็ม
เฮ้ยลุมตัวนี้ก่อนลุมตัวนี้ก่อนลุมตัวหลุดก่อน
อาร์มสอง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 
ก็ยิงไปดิยิงล้อรถมันอ่ะ
เออไม่ยิงล้อมันนะ
ก็ยิง ยิงล้อรถมัน
เออกูยิงอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะหรอก
ใจเย็น
ยิงล้อรถมันกันหน่อย
ไม่มึงลงไปลุมมันเลยดีตัวเนี้ยฮัลโหล ฮัลโหลลงไปครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เกาะรถครึ่ง
ยิงเลยยิงกดเลยเดี๋ยวตามให้ยิงกดเลยยิงกดเลย
จุ่ม
รถแม่งพังเลยอ่ะ เจออติมัสพามบัมอ่ะ
ใช่ไหนใช่ไหนใช่ไหน
โดนตีฟรีดิ
อย่าลุมเฮ้ยอย่าลุมแย่ง
ดันขึ้นไปข้างหน้าดันขึ้นไปข้างหน้าดันขึ้นไปข้างหน้าได้ตบรถได้ตบรถไปข้างหลัง
เฮ้ยมึง
ไป
เอาหน่อยเอาหน่อย
เดี๋ยวผม
อะไรกูไม่ตาย
ไม่ตายไม่ชมนะชมชม
ดันขึ้นไปข้างหน้าดันขึ้นไปข้างหน้าได้ตบรถดันขึ้นไปข้างหน้าหน่อยดันขึ้นไปข้างหน้าอย่าเล่นตรงนี้ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป NTR ดันขึ้นไปอีก ดันขึ้นไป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 
มันรู้ได้ยิง
อุ้มเพื่อนตายเพื่อนตายดันขึ้นไปหน่อยดันขึ้นไปข้างหน้าหน่อย
ตายเพื่อนตายไม่ออก
นี่มันโคตรเยอะ
เฮ้ยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อย
เฮ้ยมึงตักให้กูดิ
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยเพื่อน
มีอยู่ตรงเราตัวหนึ่งนะ
ดันขึ้นไปข้างหน้ากู ดันขึ้นไปข้างหน้าดันขึ้นไปข้างหน้าหน่อยเพื่อนเราล้มข้างหน้าเยอะเพื่อนดันขึ้นไปหน่อยจะหมดแล้วโอ๊ยโอ๊ยต่อยไม่หยุด
มันดูไม่โกรธไปนะดูไม่โกรธไปนะชูเพื่อนหน่อยเดียชูเพื่อนหน่อย
กูไปทางไหนดันขึ้นไปข้างหน้าดิ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ตายพี่ตายพี่ตาย
โอ้โห
ช่วยตู้หน่อยช่วย
ตายดันขึ้นไปข้างหน้าอีกดันขึ้นไปข้างหน้าโคตรเยอะเลย บึมบัมซัมเบ้
ตัวนี้มี
ปล่อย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 
ไม่ได้ตัวไหนก็ไปก่อนได้ตัวไหนก็ไปก่อน
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเอาตัวนี้ตัวเดียวตัว
เฮ้ยถอยดิถอยดิ
ไอ้ชินชินอยู่บ้านชิน
ตายโอ้ยยิงกูเพื่อน ไปโกมันหน่อยดิ ดันขึ้นไอ้โกดอุ้มใครได้เอาไปก่อนอุ้มใครได้เอาไปก่อนไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
อย่าเพิ่งพ้นอย่าเพิ่งพ้น
ไอ้แบ๊แบ๊แบ๊อยู่ไหนแบ๊
อย่าเพิ่งปล้นมันใกล้หมดแล้ว ไอ้เจ๊งหลบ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 เพื่อน บัก บัก
ตายใครตายวางวาง
ดัก
สนับไปเฮียและเนื้อล้วน
รถอยู่ไหนอะ
รถพังรถพังไปคันอื่นก่อนคันอื่นไม่ไอ้โกเมานี่ก่อนโกเอาเจมไปรับก่อนเอาเจมไปด้วยรถพังไอ้รถพังรถพังนี่กูไม่เนี่ยรถพังรถพัง ไม่ได้ตบใครได้เอาไปตบติดไปก่อน
มาเลย
มาด้วยนะ
เอาตบติดมือมาด้วยเอาศพติดมือมาด้วย มาบีเอ็มมาบีเอ็มมาบีเอ็ม
จะล้มนะ
คันนี้พี่
เอาศพวางไว้ที่พื้นข้างหน้ารถ
ไป
ไม่เอามาด้วยตู้เอามาด้วยหน้ารถ
ไม่ได้รถจะล็อกรถจะนี้ไปก่อนตำรวจมาแล้ว
จะพัง
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไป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 
ไปศพไปศพไปศพ
ปล่อยศพ
ปล่อยศพปล่อยศพลงไปปล่อยศพดิ เอ้าเอ้า
ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้ว
ไปเลยต้องไปแล้ว
กูไม่มี
ขึ้นมาขึ้นมาบูมขึ้นมาด่วนขึ้นมาปล่อยศพไม่ปล่อยศพดิไอ้วินไปศพวินไปศพ หมูไปปล่อยศพปล่อยศพ ปล่อยศพได้ยินกูปะเนี่ยปล่อยศพ
แล้วปล่อยแล้ว
ยังไม่ปล่อยเลย ปล่อยแล้วศพไม่มีแล้วศพไม่มีแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยมันโง่จังวะ
ไป
ปล่อยศพปล่อยศพ
โอ้ย ปล่อยไปแล้วไม่ออก
ไม่มึงฟังกูนะมึงปล่อยก็เหี้ยแล้วศพเต็มมือเลยบอกปล่อยศพปล่อยศพ บอกให้เพื่อนรวมในเบลให้หมดเลย โหมึงฟังกูนะแม่งโคตรกองทัพมดอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยโคตรมันอะโคตรบึ้มบ้อมซอมบี้อะกูว่าไหมเมื่อกี้
เก่าหรือไม่
เออแม่งเยอะสัตว์เลยเก่าเก่านี่ก็เก่า
ไม่กี่คน
มันกี่คน
50-60 คน
60หน้ามีอ่ะเมื่อกี้
เลเวลเก่า
กูว่านะต้องไม้ภูกูไม่เฉยเลยว่ะแม่งหน่วงจนแบบไม่ได้ตีเลยอ่ะ เมื่อกี้ มีใครโดนเป้ามีใครโดนเป้าดาร์คแชทก่อนตอนเนี้ย บวกอะไรวะต้องบวกอะไรวะ
บวกหนึ่ง ถ้าไม่อุ้มอ่ะเอา ไอ้บวกหนึ่งคืออุ้มนะ
บวกหนึ่งคืออุ้มเหรอ
ใช่ บวกสองคือรอด
กูบอกเลยเทปบอกมั่วเลย
อย่าบวกมั่วดิ
ไม่ก็ตอนแรกใครบอกบวกหนึ่งรอดเลย
น่ายังพูดไม่จบ
ไม่เอาศพรวมในเบลก่อนก็ได้นะเอาจริงๆ
จริงศพหมัดเปล่าก็ควรห่อทิ้งไว้ในเบลป่ะ จะได้แบบเพิ่มเกม
มีอาวุธสองคนเลยนะ
คนไหน
กระจายตัวเป้า
กระจายกระจาย
มาขึ้นบีเอ็มไป
หมอชน
ถอยถอยถอย ถอยถอยคุณถอยวินเวิร์
แล้วสรุปไปวินซีนี่มีอาวุธปะ
วินซี ไม่น่ามี
วินซีนี่ใครอุ้มวะ
ไม่มันเป็นศพที่แคสหรือเปล่า
ศพแคสแล้วกูว่า
ศพที่เพื่อนแคสแล้วแบบว่าแล้วพอในนี้เข้าตู้เปล่าแบบ
เข้ามามันก็
เฮ้ยทำไมคันนี้มันวาร์ปจังวะคันข้างหน้า
ไม่หมายถึงว่าเราแคสดิไม่ได้เขาแคสดิหมายถึงว่าเราแคสแล้วศพนิ่งหายเปล่า
เอออาจจะเป็นไม่ได้นะศพอาจจะเป็นศพไอ้แบร์นะ
ตกโยนทิ้งปะ
เพราะว่ามันมีเหมือนตอนที่เราตีรอบแรกอะไอคนที่เราไม่ได้ห่อนอนนานมากเลยนะกว่าหมอจะมา เคสเยอะมากเลยนะตอนที่มันมาตีเรารอบสอง
ไม่เราต้องทำแบบนั้นแหละมึงฟังกูด้วย BM ขามึงฟังกูนะ อุ้มมันคนละศพแล้วไปเลยไม่ต้องรอไปเลยด้วยเดี๋ยวเราไปกันเลยด้วย ยิ่งศพยิ่งเงินเยอะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ แม่งโกโกวาจัดอะตอนที่กูเดินหนีตำรวจ
ชิวจัดอะไล่เกสขายยาอยู่อะ
เฮ้ย ใครชนมา
เพื่อนเลิฟไปดิ GTO อะ
ไม่เลิฟจัดถูกไหมคาราเมล บาราเมล
อะไรอะ
ฮัลโหล
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
หลอนยาจัดหลอนยาจัดหลอนยาจัด
ไปเลย
เทียบบาไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
กูจะกดไมค์พูดกับมึงเฮียกูไปกดเปิดเข็มขัดแล้วมึงเบรกเลยพอดีไอ้สัสโวยเอ้ยเกาะหายหมดเลยอ่ะ
เนี่ยแหละไอโจอย่าไปหลอนยาแบบนี้นะไม่เอาอย่างนี้ไม่เอานะ
เดี๋ยวโดนใบ
มันไปไหนแล้วเนี่ย
ตรงนี้แหละ มันอยู่ในนั้น
ไม่เพื่อนไปไหนแล้วเนี่ย
จะได้มาทำโทษบาเลยตอนนั้นแค่เลย
เนี่ย
เอออะไรจะได้
เพื่อนหายเลย แต่ตรงเมื่อกี้
โจอ่านนักแคดดี้ในข้อหาจับโทรศัพท์ไม่หยุด
อยู่ไหนกัน
อ๋อ
หลุดโฟกัสว่ะ
ไม่รู้ว่านี่กันนี่
หน้าฟูดหน้าฟูด
ดูตาเซตให้
หน้าฟูดหน้าฟูด
กูอยากให้มันรวมแล้วชนใหม่รอบอ่ะโคตรมันเมื่อกี้ แล้วมัน reset โคตรไวอ่ะเย้ รู้แบบว่าแม่งแบบอุ้มมาไม่หมดอ่ะตอนแทงมันตาย
ไหนว่าหน้าฟู
ไอ้เหี้ยบาตกรถเมาหลอนยาข้างยาตกรถ
ยังมายัง
ไม่เอารถพรมแดงไล่เหมือนเดิมไหม
เอ้ยเช็คหนังก๊อปปะมันตุกอ่ะ
อยู่
ไม่พวกมึงจอดรอ
มันแหลกจังอะ
มึงรอจอดรอตรงนี้นะเดี๋ยวกูไปเช็คเองแค่นั้นแหละพวกมึงทุกคนไล่กันเช็คให้หมดเหมือนเดิมเลยไล่กันเช็คให้หมด
น่าจะแถวเราไปดูแถวข้างหลัง สนามกีฬาประตูมันแหลก
เออไปช่วยกันเช็คให้หมดเลยรถเร็วอ่ะรอตรงนี้นะ
ไอ้บาร์โคตรดีดอ่ะไอ้บาร์
รอตรงนี้นะรอตรงนี้ให้หมดนะ มาแล้ว
สแตน40เลยไหมล่ะ
ไอ้ทรงกลัวมึงต้องเปิดเพลงโกโกวาแล้วถ่ายลง TikTok อ่ะ มาแล้วลูกจ๋าจุดโกโกวาที่หนูอยากได้มึงต้องเต้น IC บวก OC อ่ะ ว่าคนดูหน้าชอบหน้าดูถูกไหมโจ
ในป้าเอาในป้า
รั่วเลย
สนามเขาไม่มี
ไอ้แบบที่ป้าทำยังไง ใน TikTok อ่ะ
เฮ้ยแหลก
อาหมวยอ่ะอาหมวยอ่ะ
แหลกจริงแหลกจริง
ในบ้านนี้วะหมู่บ้านนี้วะ
มันทำไงอ่ะป้า
เดี๋ยว
แบบนั้น
แค่คัด ทำไปทำให้
ผมสวัสดีครับผมโจเด็กขี้อ่ะนะ
โอ้ย
สวัสดีครับผมทรง ผมมีแฟนชื่อเลนนี่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
ยอ
อดีตปัจจุบันแฟนอ่ะ
อดีตปัจจุบันแฟนคือเฮียอะไรงง ไอ้เหี้ยเมียวมันแฟน
เหี้ยงงเลย
คือเฮียอะไรวะอดีตปัจจุบัน
โหลไม่อยู่ในบ้านอยู่บ้าน
ไหนวะ
มาแล้วลูกตาจุดโกโกวาที่สูงอยากได้โกโกวาที่สูงอยากใส่โกโกวาพี่สี
ดักใช่แล้ววะดูดิ
มาแล้วสูงจ้า
ตามกันมา
บ้านหน้ารอรอ
บ้านหน้ารอรอ
คืออะไรวะรออะไรวะรอไอ้เหี้ยรอ10มันต้องรอ10
รอ10 นาทีเพื่อนรอ10 นาที
แม่งรอ10 นาทีแล้วไม่มาเลยอ่ะ
คือเหี้ยอะไรบ้านหน้ารอรอไอ้เหี้ยบีนไปปะวะ
หน้าโรงแรมเปล่าหน้าโรงเรียนอ๋อหน้าโรงเรียนเปล่า
เอ้า
ตรงไหนวะ
ตะกี้แล้วก็วนตรงนี้ทำไมเราไม่เจอวะ อะไร
บ้านหน้าตู้
บ้านข้างในเนี่ยบ้านข้างในเนี่ย
มันเข้าได้ด้วยเหรอ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ที่มีเมื่อกี้มาปลูก
วันนี้ 4 ต่อ 40เลยไหมเพื่อน
โอ้อ้าวทำไมตะกี้เราไม่เห็นไว้ซุงแล้วก็วนตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
บอกแล้วมันแหลกเว้ยมาแล้ว
4 ต่อ 40ไหม
ข้างหลังข้างหลังมาเอ้ยงั้นลง
มา4 ต่อ 40นะไอ้ซุง
ไอ้นั่น
ไม่รอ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 เพื่อนยังมาไม่หมดเพื่อนยังมาไม่หมดรอ
ไม่ทางเข้าคืออยู่ข้างหน้านะทางนี้นะ
ทางเข้าอยู่ซ้ายมือ
ข้างในข้างใน
มันจะออกแล้วมันจะออกแล้วรอรอเรามาหมดยัง
มันกลางในบ้านเลยอ่ะ
เอ้ยมันขึ้นรถแล้วนะมันขึ้นรถแล้วนะ
นี่ตามมาตามมาตามมากูรู้ทางออก
ซอยส่งจีให้เพื่อนด้วยข้างหลังอ่ะ ใครที่ยังไม่มา
ปิดตายไหมล่ะทางเนี้ยมันออกได้กี่ทางวะ
ออกได้สองทาง มันออกได้สองทาง
เข้าได้สองทางเข้าได้สองทาง
มันเข้าได้สองทางนะ
เปิดเร็วๆหน่อยดิ
แล้วลูกจ้า
มันได้รถเรา มันได้รถเราไปด้วย
เฮ้ยเอาคันนี้ก่อนเอาคันนี้ก่อน
แท็ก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 
เอ้ยไม่ต้องเอาแท็กนะ
เฮ้ยเอาคันข้างหลัง
ลงลงสูงลง
ล้มสองล้มสองล้มสองแน่รอซ้ำรอ ไม่ซ้ำให้ซ้ำให้มีไหม
ไม่ถอยโกถอยโกถอยไม่ต้องซ้ำ
มาแล้ว
โอ้มีคน
ไม่โกต้องขึ้นต้องดันขึ้นไปเล่นต้องดันเข้าไปเล่นดันเข้ามาดันเข้ามาต่อยปล่อยตัวหลังไปเลยดันเข้ามาดันเข้ามาใจเย็นเพื่อนใจเย็นไม่ถึงไกลเกิน
กูล้มไปเหี้ย
กูยิงมาให้แล้ว ดันขี่เข้าไปให้เพื่อน
ยังไม่ขับเดี๋ยวออก
ตัวกูดิดูตัวกูดิดูตัวกูดิดูตัวกูดิ
เอาตัวไม่ตัวไหนมีปากหลามเอาแบบก่อนเอาแบบก่อนได้ปะตัวไหนมีปากหลามเอาแบบก่อน
มีไม้กลับเลยนะมีไม้กลับเลยนะ
เอาทุกตัวมีเอาทุกตัว
พี่มีไม้นะคนนึง
นี่ตัวไม้นี่ตัวไม้
มันออกไปแล้วอ่ะ
อุ้มมาก่อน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 
เขามาจากข้างหลังเลย
มันอยู่หน้าประตูมันอยู่หน้าประตู
เอารถไปดิ
บินขึ้นมาบินขึ้นมา
ไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าบ้าอย่าใจเย็นอย่าบ้าขึ้นรถกัน
ไม่ออกอีกทางนึงปะทางนึงได้นะขับออกทางเนี้ยที่เราวิ่งออกมาเนี่ย
ไม่ใจเย็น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 
อยู่กับไอ้ซูมีปากหลามอยู่กับไอ้ซูมีปากหลาม
ห่อได้ปะห่อเลยได้ปะห่อเลยได้ปะ
ไอ้ซุ้งห่อเลยซุ้งห่อเลยซุ้งห่อเลย
กินน้ำ
มีห่อปะ
ตบนี้ไม่อะไรอ่ะดูเลย
ศพมีไม้ศพมีไม้ศพมีไม้
ไม้อะไรอ่ะ
ไม้
ไม้ไม้กอล์ฟ
ไม่รอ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 
ศพไม้กอล์ฟ
ไม่เงียบเงียบเงียบแป๊บนึงรอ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 ห่อออกไปพร้อมกันออกไปพร้อมกันเร็วๆขึ้นมา
ไม่ห่อหน่อยมีตบนึงมีตบนึง
ไม่เขาวิ่งไม้กอล์ฟ
ไปมีไม้ไม่มี
ห่อเลยบ้าบ้าห่อเลยห่อเลยห่อแล้วห่อแล้วออกไปพร้อมกันห่อแล้วออกไปพร้อมกัน
ห่อผู้หญิงคนนี้ให้หน่อย
ห่อให้หน่อยเพื่อน
ไม่คนนี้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 ก็ออกไปออกไปให้หมดเลยออกไปให้หมดเลยไป
ไม่มีกล่องส้ม
โจมีที่ห่อ
ไม่ไปตู้ไปตู้ไปตู้ใหม่ไปตู้ใหม่ไปตู้ใหม่เดี๋ยวเพิ่งห่อไปตู้ใหม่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 ให้หมดเลย เราได้แค่นี้เราไปตู้ใหม่ก่อนเราไปตู้ใหม่ก่อน
รอด้วยรถจะพังรอด้วยรถจะพังไม่มีกล่องส้ม
มาขึ้นคันพี่ดิเอาศพมาขึ้นคันพี่ดิบิลลี่ไอ้โจมมาไปขึ้นคันไอ้โมกขึ้นมานี่โจไปตู้ใหม่หมดเลย